หนึ่งเรื่องค่ะทางสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างวินัยทางการเงินให้บุคลากรภายในและขยายผลสู่ครอบครัวค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ตึกกายภาพโรงพยาบาลเชียงใหม่รามจังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์ประมุขอุ่นจักรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงใหม่รามร่วมกับนางธีระวรรณประจันตเสนนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ในพระบรมราชินูปถัมภ์เปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์สร้างวินัยทางการเงิน Happy Money Happy Mind โดยมีสมาชิกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเข้าร่วมการอบรมค่ะ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นการอบรมรณรงค์สร้างวินัยทางการเงินเพื่อสร้างองค์กรต้นแบบด้านวินัยทางการเงินโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการทางการเงินแก่ผู้เข้ารับการอบรมและสามารถนำไปขยายต่อยอดกับบุคคลในครอบครัวและสังคมต่อไปครับ ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหว